They announce it, then later they will announce it again.
ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง
วันนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจฟฟี่จะมาเลือกซื้อผ้าสีดำสีแดง เพื่อที่จะเอาไปใส่ในงานศพนั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นสีของคนกาน่าสีของความไว้อาลัยและสีของการเกิดใหม่ นั่นก็คือสีดำและสีแดง Can I see that one more?
What about this one?
No, this one is gonna make me look fat.
Oh no!
Yes, it
It's not true.
is. It's true. I tried it before.
That's why you.
That's why I want to do the new one. You see? Now it's gonna make me look
No, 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 no. The way your sister sold it, that's why you look big.
not good, not good.
What about this one?
Oh, but this is not floral.
Oh, you can use it.
Really?
Yes, of course.
No, but it's not black and red.
There is red inside.
But everybody, I saw everybody wear black and red. ถึงขั้นต้องถอนหายใจเลยเหรอเนี่ย
Madam Jeffrey.
Oh, this one is nice.
Yeah,
But you don't have more?
you don't have plenty. It's very nice.
No. But not enough.
Yeah.
Okay. I think this one. ถ้างั้นเอานี้ละกันคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ไปตัด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการไว้อาลัยของคนกาน่าเป็นยังไง ตอนนี้ทุกคนมาลุมดูคุณผู้ชม ตอนนี้คือให้กำลังใจพวกเรามากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปงานวันพรุ่งนี้ เราเพิ่งมาตัดวันนี้ มาดามเพิ่งกลับมา So มาดาม this one is good. You can do the same. This one.
Oh, okay.
Okay. So can you finish it tonight?
Tomorrow morning.
Tomorrow morning?
Early in the morning.
Madam, I'm going to funeral tomorrow.
What time?
6.
6 o'clock p.m.
No, a.m.
6 o'clock.
I get ready at 6. I go at 7.
Okay.
Are you sure, madam?
Yes.
You finish it tonight. I will wait for you tonight. Tonight, tonight. Okay, madam.
Okay.
Promise me.
I promise.
Promise, madam. Everybody start working. Quickly, in time, time, in time, time.
And that time is that time.
A few moments later.
พิธีศพในแบบชาวกาน่านั้น จะเป็นการรวมตัวเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ที่ล่วงลับไป ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายศพเพื่อทำพิธี โดยจะนำศพไปฝังดิน เนื่องจากคนกาน่าส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ หลังจากพิธีฝังศพผ่านครบรอบ 7 วัน จะมีการนัดญาติมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมารำลึกถึงบุคคลที่ล่วงลับไป และจะเป็นวันที่ไม่มีการโศกเศร้าเสียใจแต่อย่างใด เพราะจะเป็นการเฉลิมฉลองการจากไป และเปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โดยเหล่าญาติมิตรจะมาร้องเล่นเต้นรำเพื่อสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานครื้นเครง และอุทิศให้แก่ผู้ที่จากไปเป็นครั้งสุดท้าย
So Song, today, can you explain why you have dancing inside the funeral?
Yeah, today is the day that we are celebrating the 1 week.
Oh, this is 1 week.
Yes.
But you are saying that you celebrate.
Yeah, we all of us will come here. Today they will give us the date. They announce it, then later they will announce it again. The crying will come when the funeral is
On the 11th.
On the 11th.
So today is a celebration.
Celebration.
So you can dance, you can sing. It's okay.
It's okay.
Oh, this is really nice culture. Okay, I'm so sorry for your loss. Okay, I will see you at the side. และนี่ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นความสวยงามที่แบบว่าคุณผู้ชมเห็นเจฟฟี่เฮ้ยเธอไม่เหมาะสมหรือเปล่าใส่ชุดแบบนี้มาหรือยังไง นี่คือเป็นสิ่งที่คนกาน่าแนะนำนะ สีแดงเปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ สีดำก็คือการจากลา ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามมากคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคุณผู้ชมชอบคลิปเจฟฟี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ ตอนนี้พวกเรามีโซเชียลมีเดียทั้งที่ในไทยและเรากำลังบุกโซเชียลมีเดียจีนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย